หอยครับหอยแมงภู่ครับพี่
สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ
หอยแมงภู่สดๆครับ
ผมอยู่ที่สะพานปลา อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านชุมชนสมอเรียงนะครับ ซึ่ง มา ถ้าอาจารย์ราเมศบอกว่ามาก่อน ตั้งพระราชวัง ไกลกังวลด้วยนะ มาเดี๋ยวนี้เลยหอยแมงภู่ใช่ไหม โอ้โห
ทำนะครับ แบกไปแล้ว
นี่ครับมาเดี๋ยวนี้เลย
แบกไปแล้วแบกไปไหนไม่รู้ตามไป ตามไป
อยู่หัวหินเลยนะครับเลยโรงแรมฮิลตันมาไม่ถึงกิโลเพราะนั้นใครที่มาเที่ยวหัวหินช่วงสงกรานต์สองห้าหกสี่นะครับจะได้มาเที่ยวตรงนี้ฮะ
ที่สุดในโลกครับ
นี่นี่อาจารย์อาจารย์ราเมศฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็
อ่า
เป็นพรรคพวกผมเองนะครับก็มาช่วยกันเมืองท้องถิ่นที่นี่
ครับผมนี่ครับปูม้าสดๆครับผมครับ
นี่ฮะเห็นไหมปูม้านี่ นี่ฮะ
นี่เพิ่งขึ้นมาจากทะเลเนี่ยครับที่เขาเพิ่งจับขึ้นมานะฮะ
เนี่ยเนี่ย นี่มันตายยังไง
ตายแล้วครับผมนะครับ
ตายแล้วฮะ นี่ฮะที่เขาใส่ส้มตำปูม้า
ใช่ครับนี่ก็คือไซส์ไซส์ที่จะไปใส่ส้มตำนะ
นี่ฮะได้ทานอาหารทะเลเนี่ย อ่านี่นี่นี่
คือแต่ว่าถ้าเกิดขยันเช้าๆนะครับต้องมาจับจองหกโมงเนี่ยจะไซส์ใหญ่จะหมดแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าวันวันอาทิตย์ครับนี่คือไซส์สุดท้ายแล้วฮะเล็กสุดครับก็เรียกว่าไซส์อนุบาลครับ
มารอที่นี่ อันนี้นี่
มหาวิทยาลัยไปหมดแล้วฮะ
แล้วก็ตรงสะพานปลาตรงนู้นถ้าเกิดเรามากลางคืนเนี่ย วันเสาร์เขาจะมีถนนคนเดินไปนั่งกลางทะเลนู้นเลยฮะ สุดยอดมาก
ขอบคุณพี่แอดคาราบาวนะครับ
พี่ก็ไม่เคยเคยมานี่พี่เอาครับ นี่เป็นครั้งแรกที่มาแบบ หมู่บ้านสมอเรียงนะ
ใช่ครับตรงนี้เรียกชุมชนสมอเรียง
ชุมชนชาวประมง ชุมชนชาวประมงกลางหัวหินเนี่ย นี่เขาออกไปไกลเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่ไกลมากครับพี่ไม่เกินเกาะสิงโตที่เห็นเมื่อวานนะครับแนวนั้นนะฮะ ของหัวหินนี่มันยังมีอยู่ครับน้ำยังใสยังน่าเล่นเนี่ยมันมีเขาเรียกทะเลแหวกครับนักท่องเที่ยวก็ชอบ
อืม เออเนี่ย พระราชวังตรงไหนนู่นนู่นเนาะ
นี่ครับตรงที่มีเสาอากาศสูงๆนะครับ
อ่านั่นแหละฮะนะพระราชวังไกลกังวล
พระราชวังไกลกังวลครับ ติดกับพระราชวังไกลกังวลที่เห็นนี่คือกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือครับ
ครับ
อันนี้ก็ใครที่ชอบ หกสิบ ชอบเพลงเก่าแต่เผอิญช่วงนี้มันมีมาตรการโควิดเขาจะมีชมรมคนรักเพลงก็คือจะเล่นเพลงสมัยโบราณนะฮะจะร้องเพลงเล่นลีลาศกันตรงนี้แหละครับผม
ครับ สุนทราภรณ์อะไรเงี้ยนะ อ่าเดี๋ยวเผื่อ วันไหนไปเที่ยวกัน
วันเขามีกลางคืน
เขาเรียกอะไรนะ
ชมรมคนรักเพลงนาวีภิรมย์ครับ
ชนคนเล็ก นาวีพิรมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป
คนเก่าคนแก่ถ้าอยากจะมาฟังเพลงเก่าในยุคสุนทราภรณ์มาเต้นลีลาศก็ต้องมานี่แหละครับนาวีภิรมย์
ไปดูกัน อ่าเยี่ยมเลยฮะ
บรรยากาศ
สงกรานต์หัวหิน สองห้าหกสี่ชวนมาเที่ยวนะครับเราพักโรงแรม หัวหินแกรนด์ด้วยกันนะครับสิบถึงยี่สิบเมษายนสองห้าหกสี่ฮะ
เอาเขาจองไปหมดแล้ว
ถ้าแถวชะอำ อ๋อโอเคโอเคเอาไปขายอ่าแต่นะก็ต่ำสุดสองห้าสูงสุดสี่สี่ร้อย
รู้แล้วครับ
ชุดนี้หมดแล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยว ยังครับ
ยังขายยังมีพอซื้อได้ใช่ไหม
ได้
โดดลงมาแล้วฮะ เราบุกเข้าไปที่ชุมชน
เขาบอก
ชาวประมงเลย
ใช่เอาหอยสดๆขึ้นมาจากทะเลครับ
นี่นี่อ่ะบุกเข้ามา ใช่ใช่ใช่
ลูกพี่ลูกพี่
นี่ คือแอบเอาขึ้นมากินเองมันเลยใหญ่หน่อย
ปลามันหายากมันติดมามันติดอวนขึ้นมาเนี่ย
มันหายาก
โอ้โห ตัวใหญ่มากโอ้โห
เอามือมือดูมือทุกคนดูมือครับดูมือนะขนาดมือพี่เขานะ
นี่เป็นอวน เดิน เข้ามาในชุมชน สมอเรียงนะครับ ชุมชนสมอเรียง ชุมชนเก่าแก่นะฮะ เข้ามาดูในชุมชนนะฮะ สมอเรียง ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของ อำเภอหัวหินฮะ
ด้านหลังผมนะครับและครับพี่ไตรชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับทั้งสองท่านก็มาช่วยดี
มาเที่ยวมาเที่ยว แกดำหอยเนี่ยฮะเขากำลังทำหอยกันอยู่
นี่ครับ
กำลังทำหอยกันอยู่ฮะ
แก่ดำหอย
อ่าอะไรที่ไม่ดีออกไป
เปิดน้ำ
ไอ้อ้วนครับนี่ อ้วนที่แปลมันเหมือนกับว่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับอ่าขนาดถึงว่าขนาดไหน อ่าประมาณนี้ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สดเลยครับเนี่ยฮะ
นี่ได้มาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวไปทำที่โรงแรมหัวหินแกรนด์
นี่คือหมู่บ้านชาวประมงของกินน่าอร่อยนะเนี่ยนะ
อ่า
สนใจไหมครับน้ำพริก
ที่ชาวบ้าน
ไปดูหน่อยไปเลย
เจ๊กุ้งเจ๊กุ้ง
เป็นอะไรที่สนุกสนานมากนะครับ ยามเช้าเผื่อ ใครที่มาเที่ยวหัวหินช่วงสงกรานต์นะครับ สองห้าหกสี่ สิบถึงยี่สิบเมษายน ผมก็ จะพาทัวร์เงี้ย อาจารย์อ้วนพาทัวร์เงี้ย เดินเที่ยวกันอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มีโปรแกรมโปรแกรมทัวร์เลย ไม่ต้องจ่ายค่าโปรแกรมทัวร์มาเที่ยวด้วยกัน
ไม่มี
เออมาเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย นี่อาหารทะเล ใช่ไหมแล้วก็ไปให้ไปทำทานที่โรงแรม ก็จ่ายให้โรงแรมทำนิดหน่อย
ใช่ครับ คือเราอุดหนุน
นะครับ ใช่
ชาวบ้านนะครับชาวบ้านในพื้นที่
สุดยอดมาก
วันนี้ก็
เจอตัวเจ๊กุ้งแล้ว
เอาเงินมาให้ครับช่วงนี้เงินเหลือเยอะ
เจ๊กุ้ง
เครื่องกงเครื่องแกงมาที่นี่
กำลังทำเลย เจ๊กุ้งครับ
มาจากไหนคะ
มาจากนนทบุรี
น้องนนท์เหมือนกัน
นนท์
เนี่ย
ฟาบไป ทำงี้มากี่ปีแล้วพี่สูตรนี้
กุ้งอยู่กันนี้นะครับอ่า
กุ้งตัวจริงเสียงจริง ไม่ใส่ผงชูรสไป
เป็นยังไงครับ
อร่อยมาก
โอเค
เออ
คลุกข้าวอร่อย ขอบคุณมากนะฮะ
คลุกข้าวอร่อยขอบคุณครับ
ข้าวอร่อยเลยนะครับ
ฝากแฟนรายการสนับสนุนเจ๊กุ้งหน่อยนะครับ หัวหินหัวหิน ขอบคุณมากครับ เก็บได้นานไหมครับ
เป็นเดือนนะฮะ
ครับผม
เก็บได้เป็นเดือนเลยนะครับ
แป๊บหนึ่งก็โผล่มาที่ทะเลครับ ชุมชนสมอเรียงหัวหินนะครับ นะครับแฟนรายการครับ อยู่ห่างจากชายหาดหัวหิน หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับผม เราก็จะได้เที่ยวชุมชน ชุมชน ชาวประมงนะครับ สมอเรียง ชุมชนเก่าแก่เป็นร้อยปี ของอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เชิญชวนแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษมาเที่ยวหัวหินครับ สวัสดีครับ